บทที่สิบสองถึงสิบหกชยานะชะยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสาวา,านังจัตตุสัจจาสพังระ,ระสังเยปะวิงสุนาราสภาตันหังกระราทะโยพุธธทธาอัฏฐวีสตินายกาสัเพปติทิตาไมหังมันทะเกเตเีมุนิสรา เส,ส,สปะติทิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทะวิลูจะนสังโฆปะติทิโตไมหังอุเรพพภกุณาการโอะหะทะหทะหท,ะหทะยมีอนุลุตโธสาลีปุโตโตจทะทักขินีโกนทันยูปิทิพาคาสมิงโมคลานุจะวามาเกีทักขินีสวนีไมหัง อาสุงอานันทาราหูโลกัดสปจะมหานามโมอุภาสุงวะมะโสกตะเกเกสะโตปิธิพาคาสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุง้าโวกุมารากัสโปเทโรมหีสีจิตตะ วาทะโกโสมัยหังวทานีนิจจังปติทาสิคุนากโรโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทะสีวลีเถลาปัญจะอิเมชาตาณลาตติละกามะมะเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนราษา ชลันตาสีละเตเชีนะอังคะมังเคสุสันธิตาระตานางอุปโตอาสิทักขีนีเมตตสุตตกังทะคัดชังปัจฉตอาสิเววาเมอังคุริมาละกังคันธโมระปะรินตันจะอ,อาถานะอาถานะทิยะสุตตะกังอากาเส ชะทะ่านางอาสิเสสาปาการะสันตินาสันติตาชินานานาวาระสังยุตาสัตตปาการะราสังกะตาวาตะปิตาทะสัญชาตาพาหิรัตชัตตุปัทวาอเสสาวิณยางยันตุอนัตอ,อนันตชินะเตชะสาวะสะโตมี สกิจเจนะสะทาสัมพุทธ,ธปัญชชเรชินะปัญชระมัดมัดชัมหิวิหารตังมะหิตะเลสะทาปาเลนตุมังสัเพเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตส,สุขุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโค สังฆานุภาเวนะชิตันตราโย ο, สัทธรรมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญจเรติพาหุงสหัสมะพินิมมิตะสาวุทันตังขีเมฆลังอุทิตะโรคสะสเสนมารังทานาทิธรรมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคลานิมาราติเลกะมะพิยุธิ ตสัพพระตติงโคลัมปะนาละวะกะรมะขะมะทะัทะยกขังขันตีสุทันตะวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาาวะวตุเตชะยะมังคลานินาลาคิลิงชะขะชะวะรังอิตอะติมัตตะภูตังทาวกิจกกะมะสะนีวะสุทารุนันตัง เมตตมุสิกีวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชาสาพระวตุเตชายามังคลานิอุกิตะขัดคะมะหิตะมหัธาสุทธทารุณันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขะตามะนิมโนชิตวามุนินโทตันเตชาสาภวะวตุเตชายามังคลานิ ัตตวานะกัตทะมุตรังอิวะคัพพินียาจินยายะทุทะวจนังชนานกายะมัดเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชาสาภวัตติเตชายามังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทกีตุงวาทาพิโรปิมะปะทีปะชาลิโตชิตาวามุนินโท ตันเตชะสาภาวะตุเตชะยะมังคลานินันโทปะนันทะพุทธุขะพุชะคังวิพุทธังมะหิตทิงปุตเตณเถระพุชะเคนะทมายะยันโตอิตูปะเทสะวิธินาชิตวามมนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชะยะมังคลานิทุกขาหะทิฐิพุชะเคนะทุทัตทะหัดถังพรม,มังวิสุทธิ ชุติมิธิภะภะพะกาพิธานังยานาคเนยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโธตันเตชาสาภวะตุเตชยะมังคลานิเอตาปิพุทธสะชยมังคลาอัตคาถาโยวาจโนทินณทิเนีสะระเตมะทันตีหิตวาวาณนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมข,ขัง สุขังอัดอธิขมือยนะนโรสปัญโยมหากะรุนิโกนาโถหิตายะสัพพะสัพพยานินางปูเรตวาปะปารมีสัพ,พาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยะมังคลังชะยันโตูโพธยามูรีสักกยานางังนันทิวัฒโนเอวังตาวังวิชโยโหติ ชยสุชยมังคะเลอปร,ราชิตะปัลลังเกสีเสปะทะวิปุกคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอักขับปตัตโตปะโมทสิสุนักขัดตังสุมังคะลังสุป,ปะพาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพระรหามะจาริสุปัททักขีนางวา,วายะกัมมังวา กายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมนกรรมังปะทิปะนิทีเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานะละพันเตละพันตเตปะทักขินีพระวัตุสัพพะมักสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระคพระวัตตุสัพพะมังคลังลักขันตุ สัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุตรถีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุตรถีพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูปคฆเรภูทิคะเรตะหิงตะหิงตาธรรมธาณีนะพระวันเตปูชิตาโสดทิ้งกะโลนเตทะวิหาระมันทะเล เถลาจะมัชชาวะนิณกวะจะพิกาโวสารามิกาธานปฏีอุปาสากาคามาจะเทสานิคามาจะอิสาราสัป,ปานะภูตาสุขิตาวันพระวันตุเตชาลาภูชาเยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสธาชาตาอัะโวปปาติตานินยานิกังธรรมะวะัง ปะติจเะเตสเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยังทาจุทาตุจิลังสตังธรรมังมมธรรมัทลาจะปุคลาสังคโคโหตุสามาโคว,วะอัตไยยะจะหิตายะจะอัมเหลักขะตุสมัมธรรมโมสเพปิธรรม,มจาริโนโวุติงสัมปานุเนยามะธรรม,มอะริยปะเวทิเตสปน,นาโหตุสเพปิ ปานิโนพุทธศาส,าสนธรรมมาทาลังปะเวชชันโตกาเลีเทวปะวัตสตุบุธิภาวะบุธิภาวายะสัต,ตานานะมิทิงสะมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตะลชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมมีณะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา ทุกขับปัตตาจานยินทุกขาพยปัตตาจันิพยาโสกปัตตาจนินโสกาโหตุสเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเตหิสัมะตังปุญญะสัมปะทงังสเพเทวาุโมูทันตุสัพะสัมปัตติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพาพาภาวนาพิราตาโหตุ คัดฉันตุเทวะตาคาตาสัพเพพุทธาพาระลับปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสโหนตุสัพพังสุมังลังรักขันตุสัพพทเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโหนตุสัพพังสุมังลังรักขันตุสัพพ,พทเทว,วตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมางคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิลันตาลังสาธุด้วยอนุภาพแห่งสัตว์อธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสววมน์พระสูตรพระบริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอสุขความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้า,ขาพระเจ้าขอให้ข้าพระเจ้าผลจากทุกภัยทางปวง ขอให้หมดนี้หมดสินขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองมีลูลลกค้าเข้าร้านเยอะๆหาเงินได้เยอะๆขอให้มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวาดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดจงอํานวยพรแก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเลี้ยงยอดเศรษฐีเลี้ยงวหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3มสิ่งสร้างขึ้นให้เปียมโดยอนุภาพแห่งพระปะริศทรงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทือน